กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการพัฒนาสุขภาพของเด็กปฐมวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยผ่านการเล่น จึงมีนโยบายเด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลก ขับเคลื่อนด้วยคอนเซปต์ สาม เอฟ Family Free Fun Family คือครอบครัวพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเด็กร่วมเล่นกับเด็ก เป็นการสร้างแรงจูงใจในการเล่นและสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว Free คือการเปิดโอกาสให้เด็กเล่นตามความต้องการอย่างอิสระ เล่นที่ไหนก็ได้ขอให้ปลอดภัย Fun คือการเล่นที่ทำให้เด็กเกิดความสุขสนุกสนาน ด้วยกิจกรรมสื่อของเล่นที่หลากหลาย หาง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อน เน้นของเล่นที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเหมาะสมกับวัย การเลี้ยงเด็กให้ดีคือการเลี้ยงเด็กให้มีความสุข อย่าลืมนะครับ เล่นกับลูกทุกวัน เล่นได้ทุกที่ ทุกช่วงเวลา Family Free Fun เด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลก
กรมอนามัยขับเคลื่อนพื้นที่ต้นแบบ เด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลก มี สี่ องค์ประกอบสำคัญ องค์ประกอบที่ หนึ่ง พื้นที่เล่น คือสถานที่ที่เด็กเล่นได้โดยอิสระเสรี เช่น พื้นที่ธรรมชาติ มุมเล่นตามบริบท สนามเด็กเล่น เป็นที่ที่มีความปลอดภัย และเปิดโอกาสให้เด็กเข้าถึงได้ง่าย องค์ประกอบที่สอง กระบวนการเล่น คือเด็กเป็นผู้นำการเล่น เล่นอย่างอิสระ เล่นเป็นตัวของตัวเองตามความสนใจ ความต้องการ และการเล่นด้วยกิจกรรมทางกาย ที่ส่งเสริมสุขภาพทางกายและการเจริญเติบโต เช่น การวิ่ง กระโดด ปีนป่าย องค์ประกอบที่สาม ผู้อำนวยการเล่น คือผู้ที่สนับสนุนการเล่นของเด็ก ดูแลเด็กเล่น และร่วมเล่นไปกับเด็ก ให้เกิดความสุข สนุกสนาน และปลอดภัย องค์ประกอบที่สี่ หน่วยบริหารจัดการการเล่น คือครอบครัวและชุมชน เป็นองค์ประกอบสำคัญในการมีส่วนร่วมสร้างพื้นที่เล่น และการส่งเสริมพัฒนาการเล่นของเด็ก ทำให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน กรมอนามัยให้ความสำคัญกับผู้อำนวยการเล่น โดยพัฒนาการเรียนรู้ออนไลน์ หลักสูตรผู้อำนวยการเล่น Play Worker ซึ่งจะเป็นช่องทางหนึ่งช่วยให้พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเด็ก ครูผู้ดูแลเด็ก หรือท่านใดก็ตามที่มีความต้องการเรียนรู้ เข้ามาเรียนรู้การเป็นผู้อำนวยการเล่น เพียงท่านค้นหาตามเว็บไซต์ที่ปรากฏด้านล่างนี้ ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ หลักสูตรผู้อำนวยการเล่น Play Worker ได้เลยครับ มาร่วมกันส่งเสริมพัฒนาการเด็กไทยไปด้วยกันครับ
เด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลก Family Free Fun.